ตรงนี้สี่แยก อะไรนะเขาเรียกสี่แยกอะไรสามแยกที่จะไปพืชสวนโลกค่ะ
พืชสวนโลก
น้ำท่วมรถเล็กไม่น่ามานะคะ ตอนนี้ ตอนนี้รถเล็กไม่น่ามา เราก็จะไม่ไปแล้วเหมือนกัน
น้ำไหลเชี่ยวมาก
น้ำไหลมาจากทางคลองชลประทาน เออออกมา อยู่ใกล้ๆแยก เสมิง รถเล็กไม่น่าผ่าน รถเล็กอย่าออกมาเลยนะคะ แพนไปทางที่น้ำไหลออกมาจากหมู่บ้าน
โอ้ รถเล็กน่าสงสารจัง